Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What
โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับใครที่ซื้อกล้องติดหมวกมาใหม่นะครับแล้วก็มีแนวทางในการติดกับหมวกนะครับก็มาดูหมวกนี้เอ้ยไม่ใช่หมวกนี้คลิปนี้นะครับผมโดยหลักๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือหลายๆช่องเนี่ยเขาทำมันมาหมดแล้วแหละที่เขามีการปั้น epoxy นะครับก็เพื่อนๆใครดูก็จะเห็นว่าเอา epoxy มาปั้นแล้วก็แปะไปที่ตัวคางนะครับแต่ในคลิปของผมเนี่ยจะพยายามทำให้มันแตกต่างคือจะเป็นหมวกอันดับแรกนะครับจะเป็นหมวกแบบนี้นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะใช้หมวกเป็นแบบลักษณะเต็มใบแบบนี้แต่สำหรับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหมวกแบบที่มันเป็นลักษณะกระจกเปิดคางแบบนี้นะครับฉะนั้นหมวกแบบนี้ผมยังหาคนสอนในการติดตั้ง เจ้าตัว ใต้คางแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งโดยปกติหมวกทุกใบของผมนะผมจะซื้อผมใช้กับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับคือ Sony Action Cam ตัวนี้มันจะเป็นการติดแบบด้านข้างแบบนี้นะครับแบบนี้นะเห็นไหมแต่ว่าหลายๆครั้งเราอยากได้มุมที่เป็นแบบว่า first person นะครับก็คือจะได้เหมือนว่าผู้ขับขี่เนี่ย เหมือนขับไปกับเราเราก็อยากได้มุมที่มันอยู่ตรงคางนะครับซึ่งมันหาคลิปติดไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ ลองติดตั้งบางครั้งก็เสียวที่จะหลุดนะครับก็เลยมาแนะนำในคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆสาย biker ที่อยากจะลองทำ motovlog กันหรือว่าจะทำเป็นเก็บภาพการเดินทางมุมด้านหน้ากับหมวกกันน็อกของคุณโดยที่ไม่ต้องมานั่งปั้นอีพ็อกซี่กันนะครับโอเคลองดูกันนะจ๊ะสำหรับอันที่หนึ่งสำหรับคนที่อยากติดกับหมวกที่เป็นลักษณะ
ทีนี้เรามาดูกัน
หมวกทรงเปิดหน้านะครับโดยที่สามารถติดไปบนตัวชิวข้างหน้าได้เลยนะครับก็อันดับแรกเพื่อนๆต้องซื้อชิ้นนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ไว้ให้ใต้นะครับใต้คลิปนะครับ เป็นเหมือน ที่คาดผม <laughs> มันจะเป็นตัวจับของ GoPro นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นขายาวสองข้างนะครับเห็นไหม มันจะเป็นกาวด้านในทั้งสองด้านเลยนะครับก็แปะลงไปนะครับซึ่งมันก็จะช่วยเรื่องของการกระจายแรงน้ำหนักซึ่งปกติเนี่ย มันจะมีปัญหาคือถ้าเราติดแท่นอย่างเดียวเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้มันจะมีตัวยึดจับเนี่ยกำลังที่มันยึดมันจะมีอยู่แค่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งมีโอกาสหลุด แล้วก็หมวกน้ำหนักขนาดนี้ถ้าเราจะไปพอกอีพ็อกซี่แปะลงไปมันก็พอกไม่ได้นะเพราะว่าอีพ็อกซี่มีน้ำหนักเยอะมากจะทำให้ตัว เนี่ยยกขึ้นยกลงตรงนี้มันมีปัญหานะครับ เราก็ไปซื้อตัวนี้มาครับมันจะประมาณ 200-300 บาทนะครับเป็นคาดนะครับด้านล่างเนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะเป็น ด้านในจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นกาว สองหน้าเห็นไหมครับด้านนี้นะ กด มันจะเป็นกาวสองหน้าแบบนี้นะครับฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆแปะลงไปก็ไล่อากาศให้ดีนิดนึงนะครับให้ทริคนิดนึงครับลองวัดมุมก่อนนะครับว่า ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมุมเงยมุมก้มอะไรยังไงนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยผมมีปัญหาคือผมอะ ใส่เข้าไปปุ๊บปรากฏว่ามุมมันก้มไปนะผมก็เลยต้องมานั่งเห็นไหมผมลอง มีการลองตัวกาวสองหน้าตรงนี้หนุนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า มันก้มเกินไปนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นนิดๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลองวัดถ้าเกิดมันต่ำไปเพื่อขยับขึ้นมานิดนึงไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะบังการมองเห็นมันไม่บังอยู่แล้วครับเพราะว่า ลูกตาของมนุษย์เราเนี่ยมันจะอยู่ระดับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเวลาเรามองเพราะว่าเราจะก้มหน้าเรานิดนึงโดยธรรมชาติฉะนั้นพื้นที่มันเหลือเยอะมากเลยเพื่อนจะขยับมาอีกสัก ครึ่งนิ้วก็ได้ขึ้นมาก็ยังได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมนะก็ทำให้ไม่ต้องมานั่งพ่ออีบ็อกซี่แล้วนะครับแล้วก็การยึดติดเนี่ยผมลองแล้วก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอาตัวแท่นที่เป็น J-hook นะครับ J-hook จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ต้องซื้อครับอันนี้ถ้าอยู่ในชุดของพวกจีนๆเนี่ยจะมาครบเลยก็ซื้ออันนี้มาเลยนะครับเจ้า J-hook มาใส่ประกอบกับ แท่นอีกอันนึงครับอันนี้ต้องซื้ออีกแล้วครับก็คือถ้าซื้อเพิ่มมันก็จบนะครับมีเงินก็แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เป็นตัวข้อจับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนแท่นหมุน สำหรับเหมือนสกรูใต้ตัวกล้องนะครับซึ่งคือแบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นของผมเป็นของ Sony มันจะใช้เป็นสกรูแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นของ GoPro เพื่อนๆก็ไปซื้อแบบนี้มาก็มันน่าจะมีอยู่ในชุดอยู่แล้วนะครับก็สวมเข้าไปตรงนี้ปุ๊บก็ขึ้นไปจับกับ GoPro อันนี้คือชิ้นปกตินะครับ พอเราแปะปึ๊บเข้าไป นะครับ ถ้าเป็น GoPro ก็ใช้ตัวนี้ไปเลย เห็นไหมครับมันก็จะเข้ากับตรง ล็อกแบบนี้ แล้วเอา GoPro ใส่ด้านบนนะครับแต่เนื่องจากของผมเนี่ยอย่าง GoPro ผมถนัดที่จะเป็นตัวที่เป็นตูดที่เป็นน็อตแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกัน ซึ่งเพื่อนถามว่าเฮ้ยมันจะหลุดนะอะไรเงี้ยซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้อยู่ความเร็วมันไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะมันก็จะไม่หลุดนะตั้งแต่ใช้มาโซนี่ก็ไม่เคยหลุดออกจากหัวเลยนะที่ไอตัวล็อกที่เป็นแบบนี้นะก็ถือว่าผมก็เลยแปลให้มันใช้เหมือนกันก็คือเป็นตัวน็อตแบบนี้นะครับ นี่จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นของ GoPro มันจะไม่แถมอะไรมาเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของจีนมันจะแถมเยอะหน่อยนะครับก็คือต้องใช้2ตัวนี้ทดแทนกันนะครับ แบบนี้ จำนะครับ โอเคทีนี้พอเราเริ่มต้นจบแล้วจบเรื่องระบบการติดตั้งแล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวที่เป็น ท่อนนี้หาซื้อใน Lazada ครับมีหมดเลยไม่ต้องพิมพ์คำถามผมนะตอบผมก็จะตอบเหมือนกันว่าหาซื้อใน Lazada นะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถ้าไม่ได้มีไมโครโฟนอะไรก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับแบบพวกนี้นะเพราะเอิญถ้าใครทำ YouTube เนี่ยจะต้องมีไมโครโฟนใช่ไหมผมก็ต้องใช้ก็ต้องพัน รอบตรงนี้เสร็จแล้วหา แควกๆนะครับมาติดเพื่อให้สายไฟของเรานะมันไม่ไปรุงรังวุ่นวายอะไรกับใครนะครับ แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ นี่คือสำหรับคนที่อยากจะดื้อดึงใช้เป็นแบบหมวกเปิดหน้าแบบผมนะถ้าคนทั่วไปเขาก็ใช้หมวกปิดคางมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะครับเรามาใส่ไฟนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป จบแบบนี้นิ่งแล้วไม่หลุดแน่นอนครับนี่ ไม่หลุดแน่นอนครับยังไงก็ไม่หลุดครับเพราะว่า กาวมันมีพื้นที่ในการยึดจับขนาดนี้ไม่หลุดแน่นอนเสร็จแล้วนะครับ ถ้า เพื่อนๆใช้ GoPro นะครับก็เอา GoPro มาแบบนี้ จัดมุมให้ดีจะเอามุมไหน ล็อกลงไปนะครับ ทีนี้มาต่อครับก็พอเราติดตั้ง GoPro แท่นตรงนี้เสร็จผมก็เอามาไว้ตรงนี้ครับผมก็หมุนข้างล่าง เสร็จแล้ว ครับท่านGoPro จะค่อนข้างเงยได้เยอะกว่าเห็นไหมครับ เสร็จแล้ว นะเป็นไงอารมณ์มันจะดู เวลาขับขี่จริงเพื่อนๆจะเห็นมันหงายแต่เวลาขับขี่จริงหมวกมันหน้าเราจะประมาณนี้นะครับมันก็จะตรงกับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเราก็ปรับได้ นี่ น้ำหนัก GoPro ขนาดนี้ก็ติดได้อยู่ครับ แต่ให้ระวังนิดนึงนะสำหรับหมวกแบบนี้เนี่ยถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็อยู่คาได้นะเห็นไหม มันก็อยู่คาได้นะ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้ตกนะครับแต่ว่าถ้าบางทีเราขับขี่เนี่ยกระแทกแรงๆโอกาสที่มันจะฟาดลงมาแบบนี้ก็มี ปัง โอเคนะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับทีนี้มาสำหรับผู้ที่ ใช้ไมโครโฟน vlog ด้วยนะครับคือแบบนี้แบบของผมแบบนี้นะครับ ก็ ส่วนปลั๊กตัวนี้นี่เพื่อนๆก็ต้อง เอามาใส่กับเจ้าตัวนี้ 40 บาทที่ยอดนิยมของยูทูบเบอร์ใช้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์ที่ราคาถูกนะแต่ว่า มันก็จะเป็น sound แบบ mono นะครับก็คือดังข้างเดียวนะครับบางคนตัวนี้ขอโทษ ซื้อไมค์นิดนึงถ้าเพื่อนๆหา2เขี้ยวได้เนี่ยมันจะดังคู่นะแต่ถ้าเพื่อนๆเอาเขี้ยวเดียวมันจะดังข้างเดียวนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นสเตอร์นะเพราะอันนี้ของดากี้นะครับยี่ห้อดากี้หรือดาคี้อะไรสักอย่างนี่แหละ ตัวนี้มันจะเป็นปลั๊กสองเขี้ยวตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดังเป็น mono นะแต่ว่าดังคู่คือออก2ลำโพงแต่เสียงเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็นของโซนี่ที่ผมใช้อยู่คืออันนี้ นี่จะราคาแพงขึ้นมานิดนึงแต่ผมใช้มานานแล้วใช้มาเกือบ3 ปี 4 ปีไม่พังเลย จะเป็นสเตอริโอ L มี R มี L เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสเตอริโอแท้ก็คือมี2เขี้ยวเช่นกันนะ2เขี้ยวเหมือนกัน แต่ตัวสีทองเนี่ยมันจะรับเสียงที่เป็นสเตอริโอนะครับเวลาเราพูดหรือว่า เราถ่ายทำรายการอะไรมันจะแยกซ้ายขวาชัดเจนอันนี้ก็สุดแท้แต่ที่จะเลือกกันนะครับที่นี่มาดู ถ้าเป็น GoPro นะครับเพื่อนๆก็ติดตั้งมันไปแบบนี้ นะมันต้องเสียบขึ้นด้านบนปึ๊บ แล้วเพื่อนๆก็ไปเอานี่ครับ ผมแนะนำเป็นแบบนี้เป็นสกอตเทปหนามเตยก็คือมันจะเป็นแควกๆนะครับ คู่ครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นขนๆแบบนี้ครึ่งหนึ่ง เพื่อนก็อาจจะแปะ ก็หาจุดวางกล่องอาจจะกลับด้านก็ได้นะครับคือตรงนี้มันต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับรูปทรงของหมวกแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมบอกผมรำคาญกับ GoPro มากนะที่มันมีอะแดปเตอร์ติงต้องเนี่ยออกมาเนี่ยทำไมมันไม่ทำในตัวมาเลยอาจจะแปะไว้บริเวณตรงนี้ นะครับก็เอาหนามเตยอันนี้ผมไม่ติดให้ดูนะเพราะเอิญตัวนี้หมวกตัวนี้ผมจะใช้โซนี่แหละ ก็ หนามเตยแปะตรงนี้ นะครับแล้วก็แปะลงไปแบบนี้มันก็จะอยู่นะเอาคร่าวๆให้ดูว่าเพื่อนๆก็ยึดติดประมาณนี้หรือถ้าขี้เกียจก็ หาสอดไว้ตรงนี้ สอดไว้ทางใต้นี้แล้วก็มัดหนวดกุ้งเอาเนี่ยอย่างเงี้ยตอนแรกๆผมก็ใช้อย่างนั้นนะเนี่ย สอดขัดไว้ตรงนี้แล้วก็ เตียบไปแล้วก็เอาหนวดกุ้งรัดตัวหนึ่งหรือว่าเอาไอ้แควกๆรัดอีกตัวหนึ่งก็คือหามันเป็นสายที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นสายที่มันรัดพวกสายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือหาหนวดกุ้งเส้นใหญ่ รัดประคองไม่ให้มันหลุดพอนะที่สำหรับ GoPro นะจะวุ่นวายพอสมควรคือถ้าใครจะมีสไตล์ของการ vlog ด้วยก็จะต้องแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาปลั๊กเสียบเข้าไป ที่กบไออะแดปเตอร์นะครับอันนี้ผมแนะนำเป็น GoPro นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ใช้ GoPro นะ เพราะว่าของ Sony ผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับอ่ะเสียบไมโครโฟนเสร็จปุ๊บทีนี้มาดูใต้หมวกผมครับ เราต้องถอดเก็บไมโครโฟนของเราได้นะครับดูนะครับ ผมจะทำตรงนี้นะครับเป็นอันแข็งตรงนี้ไว้อันหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาอันนิ่มๆตัดมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อคอยปิดประกบลงไปตรงนี้ไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการ ยึดเจ้าไมโครโฟนผมก็จะหันไมโครโฟนนะครับแปะทับลงไปแบบนี้ นะครับแล้วก็เอาไอ้แควกๆอีกอันหนึ่งปิดซับสายไว้ ดูกัน เห็นไหมคราวนี้เนี่ย ไมโครโฟนมันก็จะอยู่บริเวณตรงปากของที่เราเวลาที่เราถ่ายคลิปพอดีเสียงมันก็จะชัดขึ้นนะครับ ยกขึ้นมาสูงหน่อยจะได้ลดอาการที่ลมมันจะหวนเข้ามาแต่จริงๆเวลาใส่จริงหมวกแต่ละทรงก็จะไม่เหมือนกันก็ ลองปรับมุมกันดูนะครับแต่ไม่ต้องห่วงว่าต้นกำเนิดเสียงมาอยู่ใกล้ไมค์ขนาดนี้เสียงรอบข้างมันจะน้อยนิดนึงนะครับฉะนั้นถ้าติดแบบนี้ยังไงเสียงพูดชัดแน่นอนนะเสร็จแล้วก็ปิด ลงเห็นไหมมันก็จะปกติแบบนี้ เป็นแบบนี้ครับนี่ ก็จะเหมือนกับหมวก ทั่วๆไปแหละที่เป็นแบบเป็นพวกมันเต็มใบแบบนู้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะนี่ก็คือจะหน้าตาดูอีลุงตุงนางพอสมควรเพราะมันทำให้มันอุปกรณ์มันเยอะขึ้นนะเจ้า GoPro นะครับ ก็จะมีกล้องมีอะแดปเตอร์มีสายไมโครโฟนนะครับแล้วก็มีตัวคาดตรงนี้ที่เพื่อนต้องหาเพิ่มนะครับแล้วก็ ตัวแท่นจับอันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะชอบเป็นแบบจับเป็นขาคู่แบบนี้หรือจะเอาเป็น ที่เป็น ไขน็อตทั้งตัวผมว่าผมสะดวกไขน็อตมากกว่ามันเอาไปใช้กับกล้องพวกไอ้ขาตั้งกล้องทั่วๆไปได้ด้วยผมว่าแนะนำนะอันนี้ดีกว่าจริงๆแล้วก็อะแดปเตอร์ก็ต้องหาซื้อเพิ่มนะสำหรับคนที่ใช้ GoPro หรือถ้าเป็นพวกซีรีส์4ลงมาก็ไม่ต้องใช้พวกนี้นะครับก็เป็นเสียบตรงนี้แล้วก็สอดใต้ สรุปนะครับอีกอันนึงอย่าลืมนะครับจุดติดไมโครโฟนนะครับเพื่อนก็ติดด้านในด้านนี้ เป็นแควๆถามว่าทำไมต้องเป็นแควๆแบบนี้นะครับข้อดีคือไมโครโฟนอยู่ตรงนี้วันนึงเราถอดกล้องออกเราก็แค่ลอกนี้ออกปุ๊บ ไมโครโฟนก็หลุดออกมาแล้วไอ้แควๆก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับถ้าเราเลือกเป็นกาวมันก็จะใช้ไม่ได้ถูกไหมถ้าเลือกเป็นแควๆมันก็ทำให้เราใช้ได้นานมากกว่าโอเคจ้า เหมาะสมกับการใช้งานนะครับโอเคจ้ะ